ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามบนหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามโปรไฟล์น้อยๆนะครับอยากจะเพิ่มยอด Follow ให้กับ Account ของตัวเองเนาะก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย The link นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเนาะติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนพวกคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมนะครับก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ตรงนี้ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยนะครับแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่ต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของอ่าผู้ติดตาม Instagram รับประกันสามสิบวันตรงนี้ก็แล้วกัน ส่วนบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาหากันได้เลยนะครับเขาก็จะมีอยู่หลากหลายบริการเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวล่างสุดเลยก็แล้วกันนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เรากดคัดลอกลิงก์โปรไฟล์นะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยอ่ะประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเรามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยผู้ติดตามของเรานะครับก็ตกอยู่แค่หกบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็ได้กดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบนะครับเราดำเนินการอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาจะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อ่างเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ ให้เรามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะครับเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีมากกว่า หนึ่งพัน กว่าเรื่องเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีนี่เนาะคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินกันได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้นะครับผู้ติดตามของเราก็มีแค่ หกสิบสาม คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมก็มีแค่ หกสิบ คนเองเนาะ เราใส่ไปในเว็บไซต์แค่ หนึ่งร้อย คนเองนะครับ ก็ทางเว็บไซต์เขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ลำคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่เขารู้จักกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเติมดับและแบกขึ้นไปคุณนะครับ ก็จะได้ตาคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ